พ่อค่ะและแม่ค่ะฟังไว้แล้วบ่ต้องเสียใจที่หนูเป็นกระเทย ถึงแม่หนูสิเป็นกระเทยแต่ก็บอกเคยเลยสิทำเรื่องบ่ดีมาเปรียบเทียบกับพวกซุ่มผู้บ่าวเวียกกันงานบ่เอาขี้ข้านคักอีหลียังมีงานรอบันนันบันนี้หาแต่เรื่องไตตีให้พ่อแม่เดือดร้อนอยากอยู่บ้านก็บ่เคยสอนหาตลอด
สวัสดีค่ะ สาวแจ๊คกี้ผีบ่อยากค่ะ อยู่กันกับช่องสาวแจ๊คกี้ ผ้าเห็ดผ้าแดกนะคะ มื้อตำเกาเหลา ทะเลมีปูม้ากุ้งสด กุ้งสุกนะคะ มาเลยมาเบิ่งกัน นับแรกใส่บักพริก บักพริกกับกระเทียม อันนี้ผงชูรสนะคะ ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ ตำเลยค่ะ พริกแห้งกับพริกบ่แห้ง พริกดิบ มันเป็นสิเผ็ดซูซ่านะคะ เดี๋ยวเบิ่งบักพริกนะพี่น้องเป็นตะเผ็ดสาใจครับ โคกเลิกนะจักหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำมะขามเปียก สองสรอน ต่อด้วยน้ำตาลปรี๊ดนะคะ น้ำตาลปี๊บ หวานนะจักหน่อย ปลาร้านะคะ บ่บอกว่าปลาร้าอีหยังบ่บอก <laughs> ใกล้สิแซ่บแล้ว มะกอกค่ะ โอ้พุ่นนะ มะกอกพี่น้อง มะเขือเทศบัดนี้ ใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ตามด้วยมะนาว โอ้ยหอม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  แล้วก็ยั่วยั่วยั่วนะคะ ชิมก่อนบัดนี้ อืม อืมแซ่บแซ่บแซ่บ ไปแดกแค่ไหนก่อน มันแสบมันแสบพี่น้องชิมอีกก่อนมันแสบ แสบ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  โอ้ยอยากให้พี่น้องมา ใกล้ๆ ต่อไปกุ้งสดค่ะ นี่นะคะ กุ้งสดค่ะ ตามด้วยกุ้งสุกนะคะกุ้งสุกค่ะ เห็นบ่นี่กุ้งสุก กุ้งสุกแล้ว ตามด้วยอิปรูนะคะอิปรูอิปรู อิปรูค่ะ อิปูนี่หนึ่งแล้วนะคะเห็ดสุกค่ะ บ่เห็ดดิบ แป้งโควิด ปูสามตัวเลยนะคะ ปูไข่ได้พี่น้อง คุณนะ เต็มอัดยัด ขาดไม่ได้นะคะหอมเปรย์ค่ะ ดับกลิ่นคาวกุ้งสดนะคะเพื่อเพื่อความหอม นัวไปพี่น้อง นัวแห้งนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราจะนั่น โอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง ไปกินกับหอมแล้วพูนะ โอ้ยตอนละพี่กันหน่อยอันหน่อย พูนะ ก็ได้จะกินเบิร์ด พูนะ ปื๊ดที่ตัวประมาณหน่อยๆจำแล้วแล้ว กินสามเฮี้ยนกับบ่เบิดนะคะ พูนะ ถ้าจะกินตำบักหุ่งก็บ่มีน้ำ <laughs> เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะ ตำเกาเหลาแซ่บ ประทับใจฮะซิมพี่น้องมือตอนละ แซ่บพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องสาวแจ๊คกี้ผีบ่อยาก นะคะบ๊ายบายค่ะ